ต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับ ที่ผมได้ทำการแจก Material D5 หมวดหิน Terrazzo ไป คลิปนี้ผมจะมาแจกเป็น Material หมวดหินอ่อนบ้างนะครับ จะดาวน์โหลดและใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้นะครับ กดเข้ามามันก็จะเป็น Google Drive แบบนี้ ให้เรากดดาวน์โหลดที่ตรงนี้หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้ กดทีนึงครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปได้เลย หลังจากนั้นผมจะเก็บไฟล์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้ ให้เราหยิบมาไว้ที่มุมจอนะครับ แล้วก็เปิดตัว D5 Launcher ขึ้นมา แล้วก็คลิกที่ตรง Setting ด้านล่างตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราหาคำว่า D5 Workspace ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่รูปแฟ้มด้านหลังเลยครับ แล้วก็เข้ามาในตัว D5 Workspace นะครับ หาคำว่า Material หรือถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วยังไม่มีโฟลเดอร์ Material ให้เราคลิกขวา เลือกคำว่า New แล้วก็โฟลเดอร์ ตั้งชื่อว่า Material นะครับ MATRIAL หรือถ้าใครมีแล้วเราก็ไม่ต้องตั้งครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งเอาไปก่อน แล้วให้เรากลับมาดูที่ตรงไฟล์ zip ที่เราโหลดมา คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Extract here เราก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ ทีนี้ตัวไฟล์ zip เนี่ยเราไม่ต้องใช้แล้ว เราจะใช้โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกครับ คลิกค้างแล้วก็ลากมาโยนใส่ตัวโฟลเดอร์ Material แล้วก็ปล่อยครับ อันนี้ผมมีโฟลเดอร์ Material ที่ผมแจกอยู่ในตัวโฟลเดอร์ Material อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะปิดไปนะครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมทีนึงครับเพื่อเป็นการ restart แล้วก็เปิด D5 Launcher ขึ้นมาใหม่ จะเปิดเป็นไฟล์ new หรือว่าไฟล์งานเก่าก็ได้นะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์งาน D5 ขึ้นมาแล้วให้เรากดที่ Asset ด้านบน หรือว่าจะกดตัว M ก็ได้ แล้วก็คลิกที่ตรง Local ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Material ตรงแถบบริเวณด้านซ้ายตรงนี้มันจะมีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Jiramat Marble Dark ถ้าของผมก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่อันนี้ก็คือ mat ที่ผมแจกนะครับ ที่ผมสอนติดตั้งเมื่อกี้ เราสามารถคลิกไปใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูขนาดของตัวรูปก่อนนะครับ ให้เราคลิกที่ตรงมอตรง 3 จุดตรงนี้ มันจะมี thumbnail size ของตัวขนาดรูป มันจะมี S ก็คือเล็ก M ก็คือกลาง แล้วก็ L ก็คือขนาดที่ใหญ่ที่สุด นี่ครับ รูป thumbnail ของเราก็จะได้ใหญ่ขึ้น แล้วมันจะมีรหัสต่อท้ายนะครับ ที่เป็นตัวเลข ถ้าเราต้องการจะให้มันเรียงเนี่ย ให้เรามาคลิกที่ตรง Newest First ตรงนี้ แล้วก็เลือก A to C นะครับ และทีนี้ตัวเลขเนี่ยมันก็จะเรียงกันแล้วครับ เป็น 1 2 3 4 5 สมมุติผมต้องการจะใช้เบอร์ 14 นะครับ อันนี้ เราก็คลิกครับ แล้วก็กด M ทีหนึ่ง มันจะเป็นการปิดตัวหน้าต่าง Asset นะครับ ปุ่ม M ทีนี้ตัว Cursor Mouse เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือ Material Brush แบบนี้ ถ้าเราต้องการจะเทใส่ตัวโมเดลนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายทีหนึ่ง ถ้าจะออกจากคำสั่ง Material Brush นะครับ ก็ให้เราคลิกขวา ก็จะเป็นเมาส์ปกติแล้วครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ประมาณ 3-4 อันนะครับ กด M แล้วก็เลือกมาเทได้เลยครับ คลิกแล้วก็กด M แล้วก็เท แล้วก็คลิกขวากด M เลือก M แล้วก็เท กด M แล้วก็เลือกครับ แล้วก็คลิก แล้วก็ M แล้วก็เท ถ้าสมมุติเราต้องการจะ Copy Mat อีกวัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่งนะครับ ให้เรากด I ทีหนึ่งแล้วก็คลิก แล้วให้เรากด O นะครับ มันจะกด I เนี่ยมันจะเป็นตัว Material Picker ส่วน O เนี่ยมันจะเป็น Material Brush ครับ I ก็คือการดูด ส่วน O ก็คือการเท I คลิก O แล้วก็มาเทครับ แล้วให้เรากด I ทีนึงครับ แล้วก็คลิกดู มันจะมีแถบ Inspector ขึ้นมาด้านขวาตรงนี้นะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น normal ให้เราคลิกแล้วก็พิมพ์ 0 enter ไปได้เลย เพราะว่าปกติหินอ่อนเนี่ยมันจะมีความเรียบอยู่แล้วครับ พอดีว่ารูป thumbnail เนี่ยมันมีความเล็ก มันกลัวจะเห็นรูปไม่ชัดครับ ผมก็เลยปรับเป็น 1 แต่ว่าใช้งานจริงเราจะใช้ 0 เลยก็ได้ครับ แล้วก็ความเงาความด้านตัว specular กับตัว roughness specular เนี่ยก็คือความสะท้อนนะครับ ส่วน roughness ก็คือความด้านกับความเงา สามารถใช้ค่าเดิมได้เลยครับ หรือว่าถ้าเราต้องการจะให้ matte เนี่ยมันมีความด้าน ให้เราปรับ roughness ขึ้นมา matte มันก็จะด้านขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ base color เนี่ยเป็นสีดำไปก่อน แล้วลองรูดตัว roughness ดูครับ นี่มันก็จะเงาขึ้นนะครับ ถ้าเลขมันยิ่งเยอะเนี่ยมันจะยิ่งด้าน แล้วถ้า Specular เป็น 0 ตัว Matte เนี่ยมันจะไม่มีแสงสะท้อนออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นจุด3ไปก่อน แล้วก็เอา Base Color กลับมาสีขาวเหมือนเดิม ถัดลงมานะครับ ถ้าเราต้องการจะให้ Matte เนี่ยมันมีขนาดที่เล็กหรือว่าใหญ่ขึ้นนะครับ ให้เรามาดูที่ตรง UV ด้านล่างตรงนี้ ให้เราหาคำว่า Stretch Stretch เนี่ยก็คือการปรับขนาด UV ก็คือขนาดภาพนั่นเอง ถ้าตัวเลขในนี้ยิ่งน้อยเนี่ย ตัว Matte มันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น สมมุติจาก 1 เป็น 0.5 Matte มันจะใหญ่ขึ้น หรือว่าจาก 1 เป็น 2 นะครับ Matte เนี่ยมันก็จะเล็กลง แต่ระวังด้วยนะครับ ถ้าตัวเลขเนี่ยมันเยอะเกินนะครับ มันจะเห็นลาย Matte เนี่ยที่มันแบบซ้ำๆกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ผมจะใช้เป็น 1 เหมือนเดิม แล้วก็ offset นะครับ ตรงนี้จะมีแกน x กับแกน y แกน x เนี่ยมันจะเหมือนกับแกนแนวนอนนะครับ ส่วน y ก็จะเป็นอีกแกนหนึ่ง ก็จะคล้ายๆกับแกนแนวตั้งนะครับ ถ้าโมเดลมันเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดู ให้เราเอาเมาส์มาคลิกค้างเลยก็ได้ แล้วก็ลองเลื่อนเมาส์ดูครับ ตรงแกน x ตรงนี้ หรือว่าแกน y นะครับ นี่ก็จะเหมือนกับแกนแนวตั้ง เดี๋ยวผมจะใช้ค่าเดิมนะครับ ก็คือ 0 ถ้าเราต้องการจะ rotate ตัว Matte เนี่ย ให้เรามาหาคำว่า rotate ด้านล่างตรงนี้ครับ ค่าเดิมเนี่ยมันจะเป็น 0 สมมุติผมต้องการจะให้มันเป็นแนวตั้ง ผมก็พิมพ์ 90 enter หรือจะให้มันกลับด้านนะครับ ก็พิมพ์ 180 enter หรือถ้าจะเป็นแนวเฉียงก็ให้เราพิมพ์ 45 enter แล้วก็ถ้าเราชอบ matte ลายแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ชอบสีเหลือง ให้เรากด I แล้วก็คลิกทีนึงครับ แล้วก็มาดูตรง Base Color Map ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ตรง More Setting ด้านหลัง ให้เราปรับตัว H นะครับ หรือว่า Hue ลองปรับดู อันนี้จะเป็นการปรับโทนสีของตัว Matte ถ้าศูนย์มันจะเป็นสีค่าเดิมนะครับ สามารถมารูดได้ จะคล้ายๆกับ Hue ใน Photoshop เลยครับ แล้วก็ตัว S นะครับ หรือว่า Saturation ค่าเดิมเนี่ยมันจะเป็น 0 ถ้าเรารูดเป็น 100 นะครับ สีเนี่ยมันจะมีความสดกว่าเดิม หรือถ้าเราต้องการจะให้ Material เนี่ยมันเป็นลายขาวดำ ให้เราเลื่อนลงเหลือลบ100 ไปเลย นี่ครับ แมทมันก็จะเป็นลายขาวดำแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเรนเดอร์ตัวอย่างของ Material ส่วนหนึ่งที่ผมทำแจกในคลิปนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นเบอร์ 01 03 05 14 แล้วก็ 15 ครับ ตัวอย่างภาพเรนเดอร์พวกนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ Material ทั้งหมด 32 ไฟล์นะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากได้ Material ทั้งหมดที่ผมทำ สามารถดูได้ที่ใต้คลิปนี้ หรือจะทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ แมททั้งหมดผมได้ตั้งค่ามาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ เพียงแค่เปิดไปใน Asset เลือกแมทที่ต้องการมาเทใส่โมเดล แล้วก็กด Render ได้เลย ตอนนี้ในระบบมีใช้มากกว่า 2,000 กว่าแมทหรือมากกว่า 30 หมวดหมู่ น้ำหนักไฟล์รวมกันมากกว่า 80 จิก และทุกแมทที่ผมทำมีขนาดภาพ Texture เริ่มต้นที่ 4K เลยครับ สมัครเพียงแค่ครั้งเดียวไม่มีวันหมดอายุ ซื้อยังไงก็คุ้มครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ และถ้าหากสนใจสามารถทักเข้ามาในเพจ Facebook ได้เลยครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จนจบแล้วชอบวิธีการสอนของผม สามารถมาสมัครคอร์สเรียนโปรแกรม D5 Render แบบออนไลน์ได้นะครับ ในคอร์สนี้เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่พื้นฐานของโปรแกรม การตั้งค่า Material มาจนถึงการทำภาพเรนเดอร์ รวมเนื้อหามากกว่า 65 บทเรียน หรือเวลารวมกันกว่า 12 ชั่วโมง โดยคอร์สนี้จะเป็นคอร์สออนไลน์สามารถเรียนเมื่อไหร่ที่ไหนก็ได้ หรือว่าจะเรียนวนซ้ำกี่รอบก็ได้ครับ และมีการอัปเดตบทเรียนฟรีให้ตรงกับเวอร์ชันใหม่ของโปรแกรมสำหรับใครสมัครเรียนในช่วงนี้ ผมมี D5Pro แถมให้ฟรีอีก 1 เดือน D5Pro มีแจกจำนวนจำกัดนะครับ หากสนใจสามารถดูทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ หรือจะทักเข้ามาในเพจก็ได้ครับ แล้วมาเจอกันในคอร์สนะครับ